ไทยเราต้องเป็นไทยนานวัน ชาติสำคัญนะพ่อทหารกล้า เกิดเป็นชายพี่ได้มีหน้า ชาติศาสนา นั้นเหนือสิ่งใด
พวกเรามาจาก SRI 5 Star Team ค่ะ มาจากบริษัท Siam Riken industrial จำกัดค่ะ เสน่ห์ของทีมเรานะคะคือความเป็นธรรมชาติเรียบง่ายเข้าใจในเนื้อหาของการแสดงอะค่ะ แรงบันดาลใจก็จะมาจากสถานการณ์ในปัจจุบันในตอนนี้นะคะ ที่อยากจะส่งกำลังใจให้ไปสู่ทหารแนวหน้าค่ะ เราอยู่แนวหลังจะส่งกำลังใจเป็นคอยแรงใจให้ช่วยส่งเสริมกองทัพไทยของเราค่ะ สนุกค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนได้มาร่วมจอยกันในการแสดงในทุกๆวันค่ะ เราก็ได้ซ้อมกันทุกๆวันทำให้เรามีความสามัคคีแล้วก็สนุกสนานในทีมเรามากขึ้นค่ะ passion ค่ะ เราได้ทุกคนได้มีการแสดงร่วมกันค่ะ รักในสิ่งที่เราทำค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ อยากจะได้เสียงเชียร์เยอะๆค่ะ